พบนครบาดาลสวงสวรรค์ วิมานนาคา มหาราชราชา องค์นาคา ธิบดี
ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ องค์ใหญ่สวยมากนะครับผม อันนี้ถ่ายเลนส์วายจะได้ดูกว้างนะครับผม แต่ที่จริงองค์ใหญ่มากนะครับผม ยาวกี่เมตรนะครับผม
ก็อยู่ที่ยี่สิบกว่าเมตร
อืม น่าจะเกือบสามสิบเนาะ อ๋อ พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นแก่งกระเบานะครับ โอ้ ใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวจะไปเดิน เดี๋ยวจะไปยืนเปรียบเทียบดูนะครับผม ว่าใหญ่แค่ไหน นี่ครับขนาดตัวผมเท่านี้ ใหญ่มาก เราจะเดินดูข้างในกันนะครับผมท่านผู้ชม อืม อันนี้จะเป็นหางส่วนของหางพญานาคนะครับผม ลำตัวแล้วก็ยาวไปถึงข้างหน้านะครับผม ว้าว แก่งกระเบานี่ น่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ ประชาชนจะมานะครับผมเล่นน้ำตรงนี้เยอะเลย ขอพรขอบารมีได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับผมพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับผมจะเป็นองค์ด้านหน้านะครับผมศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผมใครแวะไปนะครับผมผ่านไปผ่านมานะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับผม ออกมาก็ไม่กี่กิโลนะครับใกล้จะถึงอำเภอท่าพนมนะครับผมแล้วก็แวะมานมัสการสักการะได้
ดังๆปังๆนะครับ
อันนี้จะเป็นคาถาบูชานะครับ ครับ มีแท่นบูชานะครับผมเครื่องสักการะนะครับผมองค์จำลองนะครับ โอ้ ครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม องค์ใหญ่มาก เกือบสามสิบเมตรน่าจะได้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาเที่ยวนะครับผมแก่งกระเบานะครับผมอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับผมออกจากธาตุพนมประมาณ สิบกว่ากิโลนะครับผมวันนี้เราจะพามาไหว้พญานาคนะครับผมพญานาคสีขาวนะครับ เราไปเดินดูข้างในกันนะครับผม นี่ครับ พญานาคองค์ใหญ่สวยงามมากนะครับ จะเป็นพญานาคองค์สีขาวนะครับ แดดแรงมากครับวันนี้
องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคาพญา
มาไหว้พญานาคขอพรกันนะครับ
อนันตนาคราชนบอภิวาทมหาราชราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันุตาวด
สาธ ขอให้ดวงีดีถูกหวย
เท วี
ขอให้ดังนะครับปังๆนะครับผมคลิปดังๆขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ทรงงามนาชี สีชายาเอกอนันต์ วันท่าไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานย่อสาธุการพระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี
เอาไปไหนหมดแล้ว เดินมาเมื่อกี้ นี่นะครับ อันนี้พญานาคชื่ออะไรครับ
องค์แม่ย่าทองคำศรีปางตาล
ฮะ
แม่ย่าทองคำศรีปางตาล
แม่ย่าทองคำ
ค่ะคู่บารมีขององค์ปู่ศรีภุชงค์ค่ะ
อ๋อครับผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเนาะ
ค่ะ
ต้องถามผู้ดูแลตรงนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาไหว้สักการะได้นะครับผม
ใช่ค่ะก็
อันนี้เป็นอำเภออะไรครับผม
อำเภอว่านใหญ่ค่ะ
อำเภอบ้านใหญ่
ค่ะ
โอ้จังหวัดมุกดาหาร
จังหวัดมุกดาหาร ต่อต่อเขตระหว่างมุกดาหารกับนครพนม
อ๋อ อืมจากธาตุมานี่กี่กิโลครับผม
สิบเจ็ดกิโล
สิบเจ็ดกิโล
ค่ะ ประมาณ
อ๋อ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมแก่งกระเบา
จ้ะ
มีเที่ยวอะไรบ้างครับพี่ มาแนะนำหน่อย มีเที่ยวอะไรบ้างมาตรงนี้ ขอเป็นนางเอกหน่อย ฮะ
<laughs>
เนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมฟัง
ที่เที่ยวที่นครพนมก็ไอ้ที่มุกดาหารนี่ใช่ไหมพูดถึง
ตรงแก่งกระเบาเนี่ย
ที่ตรงแก่งกระเบาก็จะมี
ทำไมเขาเรียกแก่งกระเบา
ก่อนนี่มีประวัติที่พ่อแม่เคยอยู่ตรงนี้
อืม
จะมีต้นกระเบา จะมีลิงเยอะอยู่นี้
ต้นกระเบา อื มนี่ครับฟังไว้นะครับประวัตินะครับ
ลิง ลิงก็จะกิน
ที่เรียกแก่งกระเบาเนี่ยเพราะว่าอะไรนี่ครับผม
ที่เป็นแก่งกระเบา
เดี๋ยวนะ
มีต้นกระเบา
แป๊บนึง อ่า โอเคบอกเลยครับ
มีต้นมีต้นกระเบาแล้วก็จะมีลิงเยอะ
อันนี้เป็นอันแท่งบูชา
แล้ว อันนี้เป็นของ <coughs> ของไหว้ของบูชาค่ะ
อ๋อของไหว้นะครับผม
ค่ะ
ขออนุญาตนะ
ค่ะ อันนี้จะ
ของไหว้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
เปิดทรัพย์รับโชคค่ะ
เปิดทรัพย์รับโชคนะครับผมวันนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้ยิ่งหวยออกนะครับผมใครจะมาขอขอหวยขอเลขขอบารมีก็แล้วแต่นะครับผมได้นะครับผม
เมื่อวันสองวันนี้เขาก็ที่บนไว้เขาถูกแล้วเขาก็
เคย น่าเคยถูกนะครับผมมีลำถวายด้วยนะครับผม
มารำถวายค่ะ ค่ะ มีรำถวาย
มีนางลำ
มีค่ะ
ก็จ้างจ้างข้างนอกมาลำเนาะ
ก็แล้วแต่
หรือว่ามีตรงนี้ติดต่อได้
ติดต่อทางนี้ได้ค่ะ
อ๋อ ติดต่อทาง
ว่าจะรับกี่คนกี่คน
ติดต่อทางพี่นี่เนาะโอ้ครับผมนี่ครับ
มันจะมี
เครื่องของบูชาเจ้าแม่อะไร
จะมีซุ้มดอกไม้สามที่ ถ้า <coughs> ใครประสบสมหวังและอะไรและที่ขอแล้วก็
อื ม
ที่จะมารำถวายก็ติดต่อได้
บะไว้ว่างั้นเถอะ
บนไว้ค่ะ
บนบะบนไว้เออนี่ครับผม
บน ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวเล่าประวัติต่อครับ อ้าวเล่าประวัติมา
<laughs>
ฮะ ประวัติแก่งกระเบานะครับผมต้องถามคนพื้นที่นะครับถึงจะได้รู้บ่าวเดชคงไม่รู้นะครับผมเพราะผมมาจากนู่น <laughs> เรนูนครนะครับผม
ก็ มันจะมีแก่งมีเกาะมีแก่ง
มามาอยู่ด้วยกันได้
แก่งหิน มันจะมีแก่งหินนะคะ
อืม
เมื่อก่อนนี้ทาง ประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยจะไม่มีถนนหนทางเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้นะ
อืม
ต้อง ขนสินค้า
ย้อนไปถึงสมัยโบราณโน่นน่ะ
สินค้าจากสวรรณเขตจะไปท่าแขกหรือเวียงจันทร์หรือจะไปนครพนมก็ต้องผ่านทางเรือ
ต้องลงเรือ
พอมาถึงตรงนี้
อืม ครับผม
พอมาถึงตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นเป็นโขดหิน
มันเป็นหิน
มันจะมีร่องน้ำอยู่ร่องเดียว
เออ
ถ้าไปไม่ถูก เรือก็คว่ำ
มันต้องคนชำนาญ
ใช่ค่ะ
เออคนรู้ล่องน้ำ
ใช่ค่ะ
คนล่องเรือมันจะรู้นะครับที่เขาจะรู้ อ่าชาวประมง
แล้วพอมาถึงนี่ถ้าใครไม่รู้
เออ
ทุกอย่างของในเรือที่หนักๆมาก็เบาหมดเพราะจมอยู่ตรงนี้หมดเลย
โอ้ ก็พัดลงไปหลีผีนั่นแหละ เนาะ
ไม่ถึงนะจมอยู่ตรงนี้แหละ
เหรอเอาไปพัดไปทางอื่นเหรอ
<laughs>
เออ
แต่จริงแล้วตอนนี้เขาก็ทำทางทางประวัติศาสตร์ค้นพบว่า
ครับผม
ตรงนี้จะเป็นแหล่งขององค์พญานาค
อืม
องค์ปู่ศรีภุชงค์
อืม
เป็นแหล่งสมบัติของท่าน
องค์ปู่ศรีภุชงค์
ศรีภุชงค์มุกดานาคราช
อันนี้คือเจ้าแม่
อันนี้องค์แม่ย่าทองคำคู่บารมีขององค์ปู่ศรีภุชงค์ค่ะ
อ๋อคู่บารมี องค์ศรีภุชงค์แม่ย่าทองคำ
ก็เล่าสืบต่อๆกันมาเรื่อยๆเมื่อก่อนพ่อแม่ก็อยู่นี่
แก่งกระเบานี่ยังไงนะเป็น อะไรนะมีต้นกระเบาเหรอ
มีค่ะ เมื่อก่อนนี่มีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อ ตอนนี้เป็นยังไงต้นกระเบา
มันจะ
ไม่มีให้ดูเนาะ
เป็น
คล้ายๆต้นอะไร
เมื่อก่อนก็ไม่เคยเห็นนะ
เออ
เพราะเกิดก็ไม่ทันเกิดไม่ทัน <laughs> จ้ะเกิดไม่ทัน
เออ <laughs> เกิดไม่ทันครับท่านผู้ชม เออ ต้องเอาคนแก่กว่านี้มาพูด <laughs> ขนาด
ขณะอายุอายุหกสิบแล้วนะหกสิบเอ็ดแล้ว
หกสิบยังไม่แก่เลยครับพี่
หกสิบเอ็ดแล้วค่ะแต่ตอนนี้ก็ยัง
เออ
ก็
เพราะว่าต้นกระบองมันหายสาบสูญไปแล้ว
จำได้มาจากที่พ่อแม่เล่าให้ฟัง
อ๋อครับผมครับผม
หายไปแล้ว
ตรงนี้จะเป็น
รุ่นปู่รุ่นปู่ปู่ปู่รุ่น
รุ่นพ่อแม่ของ
อื
ทวดรุ่นปู่รุ่น
ปู่ย่าตายายก็อยู่ตรงนี้
ม โอ้ ตอนไหนคนมาเที่ยวเยอะนะครับบอกท่านผู้ชมหน่อย
ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะเยอะวัน
เสาร์อาทิตย์นะครับผม
ถ้าเป็นวันหยุดราชการ
แล้วก็เทศกาล
ถ้าเทศกาลก็จะมีมาเรื่อยๆ
อื
คนก็เยอะ
ม
แต่วันธรรมดาอย่างนี้ก็เงียบๆเคยมาใช่ไหมคะ
แต่ก่อนยังไม่เจริญขนาดนี้ผมมาแต่ก่อน ยังไม่ โอ้ยมา เกือบยี่สิบปีแล้ว
ตอนนั้นยังขายห่วงยางอยู่ใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่มีซีเมนต์เลยผมมาเนี่ย
เมื่อก่อนจะขายห่วงยางอยู่ข้างล่าง
เออ
ได้วันละ
พี่ใช่ไหมไปขาย
ใช่ค่ะขายหมดเลย
เออ
ก็ได้วันละสามหมื่นสี่หมื่น
เออหมดเลย น่าน
ได้นะ
ได้สามหมื่นสี่หมื่น
ก็ต้องไปก็ต้องลงมาทำมาหากินอยู่นี่เพราะว่าที่ของพ่อ
ที่ของพ่ออยู่ตรงนี้ที่
อื
ที่ของ
ที่
ม
พ่อที่ลานองค์ปู่
ทำเป็นไอ้ลานองค์ปู่นี่เป็นของพ่อค่ะ
เขาสัมปทานไปแล้ว
จ้ะ
ก็เลยต้องมาเขาให้มา
คืนให้เป็นที่ คืนให้เป็นคืน
ให้มาทำมาหากินอยู่ตรงนี้
ทำมาหากินได้นะครับให้คืนก็เราต้องได้สิทธิคืน
อ่า
อ๋อ
ไม่ให้ดีไม่ได้
หลังจากนั้นมาก็ทำเลยเขาเอาที่ไปทำที่ท่องเที่ยวแล้วอ่ะน้องสาวก็จัดไอ้ขายกับข้าวอยู่ข้างบนตั้งตอนแรกก็ขายอยู่ริมโขง
อืม ครับผม ครับผม
ที่ขายห่วงยางด้วยกันที่จะมีกระต๊อบขายกับข้าว
ครับผม
ร้านสามสาวเมื่อก่อน
ร้านสามสาวเนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเขาจัดเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็ไล่ไล่ไล่ขึ้นมา
ตอนนี้ก็สามสาวเหมือนเดิม
สามเหมือนกันเหมือนเดิม
นี่ใช่ไหมเออ เดี๋ยวโอเคครับผม
จริงแล้วลูกสาวเขาสามสาว
เดี๋ยวไปดูข้างในสามสาวนะครับอีกสองสาว
โอเคนะคะ
<laughs> เอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้สาวหนึ่งสาวที่สองชื่ออะไรครับผม
สาวที่สามนู่นสาวสองนู่นอยู่นู่น
เออ ต้องสัมภาษณ์คนพื้นที่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีท่านผู้ชม
โอ้ยอย่าสัมผัสพอเนาะ อย่าสิสัมผัสเนาะ
<laughs> อันนี้เป็นลูกเหรอ
หนูไม่ใช่คนพื้นที่พี่
อ๋อไม่ใช่คนพื้นที่ เป็นคนมาจากไหนพม่าเหรอ
สาวพม่า
<laughs> สาวพม่าในตาแขก
เหตุการณ์สี
อันนี้ทำอะไรครับผมเนี่ยขอดูนะ ขออนุญาตดูใกล้ๆ
โอ้ยมันได้แห้งเหลียวใส่เหลียวก็
อืม
ทำไม่เป็น
อันนี้เป็นทำขันหมักเบงนะครับผม
กำลังเริ่มทำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิธีทำขันหมักเบงดูดิเอาทำให้ดูหน่อย
หัดทำ
ทำไม่เป็น
เขาจะได้เขาจะได้ดูฝีมือคนแก่งกระเบาด้วยด้วยเนี่ย
จ้ะ
อืม นี่ครับ
ทำไม่เป็น
ทางนี้
พับพับพับแล้วก็เย็บอันนี้ครับวิธีทำขันหมักเบงเอาไปไหว้นะครับผม พญานาคนะครับ
คือพระเจ้าปีพระเจ้าหัวขวัญเฮาแล้วเนาะ
เออ อ้าวเดี๋ยวเราค่อยไปไหว้นะครับผมสักการะนะครับผมเจ้าแม่ ลืมชื่ออีกแล้ว
แม่ย่าทองคำ
แม่ย่าทองคำสี
เจ้าแม่ย่าทองคำนะครับผม
แม่ย่าทองคำสีปางตาล
แม่ย่าทองคำ
สีปางตาลโอเคครับ
สีปลางตาล
จำชื่อไว้นะครับท่านผู้ชม มาไหว้ขอพรได้นะครับที่แก่งกระเบานะครับผม
ถ่ายมาแล้วเหรอที่ตรงนั้น
เราก็มาไหว้นะครับผมพญานาคนะครับผมใช้ธูปเก้าดอกนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ จะมีขันหมากเบงก็ได้นะครับผมหรือว่าอะไรเนี่ยเขาเรียก
องค์ขององค์ปู่ค่ะ
องค์ขององค์ปู่นะครับผมองค์จำลองเนาะ
องค์พญานาค องค์จำลอง
เรามาไหว้ เออมาไหว้สักการะมีน้ำแดงนะครับผมมีแอปเปิลมีกล้วยกันนะครับผมหรือว่าจะเอามาไม่ต้องเอามาข้างนอกหรอกครับที่เขามีขายเนาะ
ใช่ค่ะเรามีไว้ให้บูชาอยู่แล้วค่ะ
อ่าไม่ต้องมาข้างนอกไหน จุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ ไฟนี่ เดี๋ยวนะปิดก่อนเนาะ นี่ครับเราก็มาไหว้นะครับผม ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็อธิษฐานไปนะครับหรือว่ามีอย่างอื่นสวดอีกไหม
เราท่องคาถาจบแล้วเราก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอท่านได้เลย
อ๋อ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอท่านได้เลย
ชอบอะไรก็ขอท่านเราประสงค์สิ่งไหนที่เราอยากจะได้ก็ขอท่าน
ขอให้ข้าพเจ้าอายุวัณโณสุขังปฏิภาณธนสารสมบัติ อายุวันะสุขภาละนะครับ เอา ธูปเอาไปปักตรงนี้ ดอกไม้ล่ะ
วางไว้เลยค่ะ ไม่วางก็
ตรงนี้นะ
จัดจัด
กราบไหม
สามค่ะ
หนึ่งครั้งหรือสาม
สามค่ะ โอเคค่ะ
นี่ครับก็เป็นเสร็จพิธีนะครับมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับผม
พบนครบาดาลสวงสวรรค์ วิมานนาคา มหาราชราชา องค์นาคา ธิบดี